สามเณรกำลังบำเพ็ญความเพียร กำลังสู้กับทุกข์ สู้กับความง่วงเหงาหาวนอน สู้กับความเจ็บปวด <coughs> บ่ว่าสิปวดแข้งปวดขา ปวดหลัง อันนี้ก็เพื่อเป็นการสร้างความอดทน เพื่อให้เข้าใจชีวิต ว่าชีวิตเฮานี่อยู่นิ่งๆ นั่งโดนๆ ก็มีความทุกข์ ทำงานหลายเกินไปก็มีความทุกข์ จั่งซั้นแล้วก็เลยมาศึกษา นั่งเบิ่ง แล้วก็ให้เข้าใจเวทนานำ เวทนานี่ก็เป็นของบ่เที่ยง บ่ว่าสิสุขเวทนา ทุกขเวทนา เป็นทุกข์ เป็นอนัตตา บังคับบัญชาบ่ได้ ปวดขาแล้วก็บังคับให้มันหายบ่ได้ พิจารณาเบิ่งเวทนา กำหนด ปวดหนอ ปวดหนอ เพื่อสิได้ชำระจิตใจ เพื่อสร้างความอดทนให้เกิดทางจิตใจ เพื่อไปต่อสู้ชีวิตในอนาคต ชีวิตมันก็แฮ่งลำบากกว่านี้ ก็ศึกษามันไปก่อน